ละศาสนาสองพันหาวัดก็มีแต่หลวงตาอาพ่อเป็นเจ้าได้เฝ้าอยู่ หายาคูยาสาพระนุ่มนุ่มแน่นแน่นทั้งนี้น้อยบ่คอยมี คิดต่อพระบวชใหม่บ่ได้จักเด้อจีมือปัดสิกออกลาสิน เฝ้านำการนำงานย่านแต่เงินบ่พอใส่ โยมผู้ไปกินทานกะบ่ใสหงเหลื่อมบ่หนาตาคือแต่เก่า ไปจังหันจังเพนมีแต่พอออกเท่า มีแต่เมออกเท่าก็คือเขา แต่เก่าหลัง เป็นน้ำหยังล่ะพี่น้องเป็นน้ำพระหรือน้ำโยม เบิ่งแล้วสมพ่อกันทั้งวัดว่าและทางบ้าน โยมบ่ไปกินทานบ่เหลื่อมใสหลวงตาเฒ่าก็พ่อมีอยู่บางแน่ ส่วนหลวงตาแก่ แก่ก็ควรมองเบิ่งข้างเจ้าของบ้างเป็นจังใด ปรับเข้ามาใส่กันให้มันพ่ออยู่ใดเพื่อสืบต่อศาสนา อย่ามัวหวังอติเล ลาภและผลให้ทนคำเว้านำคนสมัยนี้มีให้เห็นพ้องเป็นข่าว พากันแตกยาวยาว ได้ยินข่าวพระบอกใบหวยแม่นฝ่าวแลนหา บ่หัวซาพระวัดบ้าน ยามเป็นบุญเป็นงานเปิดเครื่องอื่นอยู่อ่อนเออวอ่อน ตีละครั้งกะบ่เห็น ตีกองเพนกะบ่ฝ้าวเที่ยวไปเฝ้าพระอยู่ดอน นี่ก็เป็นตัวอย่าง ขอเห็นภาพสะท้อนว่าโยมห่วงแต่น้ำหวย คนหวังรวยแต่น้ำมือเพิ่นผู้ถือแห่งกินหาย เหลียวเห็นอย่างไก่ท้าย ใบยังมากะสงใบบอกโยมเป็นในไหน แนวบ่เอา อยู่ความเออเก่าเออ หนทางเที่ยวก็ไปเล่า เป็นพ่อป่านเดินบ้านบัดทาพระยวดบ้าน แนวสันเขากะบ่มี ละผู้ได้สันของดีแมนผู้ปักกุดถ่าอยู่หัวหน้าพ่อเท่าจอย โยมได้ไปเพิ่นกะปอย เลขสองตู้อยู่เลาะข้างทั้งบนล่างให้ตุดเต็ง ผู้ดวงเฮงกะไข่ด้วยผู้ดวงสวยซ้ำทุกต่อ ละปล่อยหลวงพ่ออยู่วัดบ้านสันมา มา ถ้าแต่โยมโอ้ยเด้นอโอ้ยโอ้ย ลานา ลานา
คำว่าเงินยิ่งใหญ่เหลือเหนืออำนาจ เงินสามารถให้อ่อนแอแม้เข้มแข็ง แม้ภูเขาหินผาศิลาแรง เงินสำแดงฤทธิ์สั่งให้พัง คลืน เหตุอันใดก็ไหลลื่นหากมีเงินเดินทางก่อน แม้เรื่องเย็นเรื่องหอนมีเงินง่างย่างสบาย ต้องการหยังก็แม่นได้โยนเงินใส่ละโอเค นั่นคือความสมหวังดังใจประสงค์แท้ เงินดูแลดำเนินให้แนวใดๆก็บ่ยากแม้ลำบากทอปากกะพาให้แบ่งเบา นี่ละน้อหมู่เจ้าเพิ่นจังว่าบูชาเงิน ง่ายเหลือเกินหากเงินมีย่องว่าดีกันทั้งนั้น ปานเฮามีชิมพี่ชั้นเมืองสวรรค์ไว้ขึ้นนั่ง กินหือนอนกันนุทางสุขเกษมอิ่มอ้วนทั้งหมดล้วนก็เพราะเงิน จะยืนเดินนอนนั่งยังมีสุข ไม่มีทุกข์มากล้ำกลายให้คืนคม จะอยู่ไหนก็สุขใจให้รื่นรม มีคนชมคนชอบขอบพระคุณ มีบุญนาฟ้าข้างบารมีผู้ยิ่งใหญ่ ย้อนเงินนอทรงให้ไก่ไก่กะฮักหอม หากมีเงินทุกอย่างพร้อมแสนสะดวกอวยชัย กิจการแนวใดทะลุลวงบ่ขวงกัน ได้คือฝันคือเฝ้าสมใจเฮาคู่สุยาง เปิดทางแป่นจังปังเห็นสวรรค์ของน้องบ่ขัดของดอกสิ่งใด อยากมีรถก็มีรถ อยากมีบ้านก็มีบ้าน มีความรักได้แต่งงานอย่างสมหวัง เงินตัวเดียวบันดาลให้ได้ทุกทาง คนจึงหวังไขว่คว้าหา แต่เงิน เดินทางไกลไปเมืองนอกออกหางานกันว่าวุ่น ยอมเป็นหนี้นายทุนหวังสบายมือหนาลาเมียลูกสู่ทุกเอา ผู้ล่างคนนั่นก็เว่าว่าถูกหลอกปางตาย ไปแล้วโดนลอยแพ้ทุกคักแม่แห่งมาซ้ำ ผู้ล่างคนไปรวยลำกำเงินมาเป็นฟอนฟอน ได้ไทยถอนโฉนดคำที่จำไว้มือก้อนบิน ตั้งชีวิตก็ตั้งดินสู่ฟันฟ้าออกหาเงิน ดีเหลือเกินผู้รวยมาฐานะรู้โอ้ยดูโก ขี่รถโจ้ป้ายแดงอ่างสุขสำราญบ้านหลังใหญ่ ผู้ไปดีเพิ่นก็ได้เอามาให้ฝากลูกเมีย ได้มาทุกบาทเบี้ยเงินบ่เฮียเมียบ่หาย แต่เสียดายผู้ลังคนไปแล้วจนกลับมาบ้าน บ่มีงานไปโดนต้มชีวิตจมจนตกต่ำ กำเอ้ยกำหน้ากะเสีย เมียก็เป็นของเขา ได้แต่เมาแล้วนั่งเอิญว่าเงิน เอ่ย อยู่บ่อนใดโอ้ยน้อเงินเอ่ยโอ้ยน้อ โอ้ โอ้ ละนาง